คุณผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของ SME Academy วันนี้ก็คุยกันต่อกับน้องปิ่นนะซึ่งถือว่าเป็นนักศึกษาเพิ่งจบมาใหม่ๆ แล้วก็หมาดๆด้วยนะฮะบวกกับความคิดที่เธอนั้นอยากจะใช้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์จากการเรียนเนี่ยมาต่อยอดพัฒนาธุรกิจของครอบครัว แต่อาจจะไม่ใช่ธุรกิจโดยตรงนะฮะเป็นการนำเอาเศษเหล็กที่เหลือใช้จากการทำธุรกิจที่บ้านเนี่ยมาพัฒนาต่อยอดแล้วก็เป็นผลงานต่างๆออกมา ผมเชื่อว่าช่วงที่ผ่านมาคงจะได้รู้ถึงแรงบันดาลใจแล้วก็ความตั้งใจของเธอแล้วนะครับช่วงนี้มาคุยกันต่อนะครับว่าในอนาคตเนี่ยจะทำอย่างไรกันต่อไปกับผลงานต่างๆ เหล่านี้จะมีโอกาสพัฒนาไปถึงไหน และปัญหาอุปสรรคที่เจอในปัจจุบันแก้ปัญหากันอย่างไรกันบ้าง ก็อยู่กับน้องปิ่นต่อนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถามต่อนิดนึงนะครับว่าผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมาในในปัจจุบันเนี่ยถือว่าในการป้อนเข้าสู่ตลาดเนี่ยมันมันเพียงพอไหมกับแรงกายแรงใจที่เราเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าตลาดก็ค่อนข้างตอบรับดีอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็ถือว่าในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่าตอนนี้จะเน้นเอ่อส่วนใหญ่แล้วตอนนี้จะเป็นการฝากขาย
อืม ฝากขายส่วนใหญ่ที่ไหนยังไงบ้างฮะ
ใช่ ก็จะมีที่ Shop at ที ซี ดี ซี ที่ Emporium นะคะชั้น
อืม
หก แล้วก็มีที่ Eco Shop ที่สยามดิจิทัลเกตเวย์ของคุณพี่ท็อปพิพัฒน์นะคะ
ครับ
แล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะเป็นเอ่อมิวเซียมสยาม
อือฮึ
แล้วก็ที่ Hello Nimman ที่เชียงใหม่ค่ะ
ครับ
แล้วก็เมื่อก่อนนี้จะวางที่ Cicada Market ที่หัวหิน
อืม
ก็ได้ไปแสดง Exhibition ที่นู่นด้วย เพราะว่าผู้ใหญ่ที่นู่นเขาก็ใจดีให้ไปโชว์งานที่นู่น
ฮะ ส่วนใหญ่เขาเห็นผลงานเราก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อย่างที่ Cicada นี่คือมาหาที่โรงงานเลย
อ๋อเหรอครับ
คือมาหาเลยว่าน้องคนนี้เป็นยังไง งานเป็นยังไง สามารถเอาไปวางที่นู่นได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อือฮึ
ก็มาหาแล้วก็ดีใจ แล้วก็ให้เป็นเกียรติมากค่ะ ได้ไปโชว์งานที่นู่นหนึ่งเดือนเต็มแบบว่าไปวางขาย
อืม
แล้วก็ขายได้ดี
ถือว่ากระแสตอบรับก็เริ่มที่จะดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะแต่ก็ส่วนหนึ่งก็ตอนนี้คือปิ่นเองก็ยอมรับว่าไม่ได้ผลิตหรือว่าออกแบบผลงานเพิ่มเติมขึ้นมา
นะครับ
เพราะว่าตอนนี้จะเน้นไปในด้านงานสั่งทำออเดอร์มากกว่า
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ ก็เลยงานที่จะดีไซน์ออกมาเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีมาก ก้าวต่อไปก็คือจะต้องจัดการกับแบรนด์ของตัวเอง
อืม
แล้วก็แบบแบบที่เราจะต้องออกออกแบบขึ้นมาให้ชัดเจนมากกว่าเดิม
ต้องดูมีเอกลักษณ์มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่ ก็คือจะต้องจะต้องออกแบบลักษณะที่ว่าเป็นเป็นรายงานว่าลักษณะนี้จะเป็นงานออเดอร์
อา
ลักษณะนี้จะเป็นงานตกแต่งบ้านประเภทโมเดิร์น
อืม
อีกลักษณะหนึ่งจะเป็นงานแนวงานศิลปะ เป็นเป็นงานประติมากรรมเป็นเชิงศิลปะเลย
อันนี้หมายถึงว่ามีมีโครงการมีแผนอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เริ่มที่จะทำอย่างจริงจัง
มี plan ไว้แล้ว ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็
นะครับ
คิดว่าตอนนี้ไปคุยกับทางเขาใหญ่ที่ Cowboy City มาว่าเอ่อช่วงปลายเดือนพฤศจิกา ถึงธันวาเนี่ยค่ะจะแสดงงานที่นู่น
อืม
ที่ถนนธนรัตน์นะคะบอยซิตี้ก็คือคุยคุยคุยกันไว้แล้วว่าจะไปแสดงงานแล้วก็จะวางขายที่นู่นด้วย
ครับ คือผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหรือว่าผมเองก็ตามแต่เนี่ยเคยเห็นศิลปะจากเหล็กเนี่ยมาเยอะแล้วนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามแต่เนี่ย
ค่ะ
ถ้าประเมินแล้วตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าศิลปินไทยเองก็ตามแต่เนี่ยมีเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็รูปแบบผลงานที่ออกมาเท่าที่ผ่านสายตาเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีเยอะนะคะมีเยอะมีเยอะมากจริงแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยตอนนี้ปิ่นคิดว่าเราจะหาเอกลักษณ์ยังไงให้โดดเด่นมากกว่าคือถ้าเราจะไปวิ่งตามเขาเนี่ยให้ไปเป็นเหมือนตลาดเราคงทำไม่ได้เราเป็นแค่ปิ่นเป็นแค่เด็กเล็กๆคนนึงเองถ้าเราจะไปวิ่งตามตลาดใหญ่โต
ฮะ อืม อือฮึ
เราคงเหนื่อยแน่แต่ว่าเราจะหันกลับมามองตัวเองให้ชัดเจนมากขึ้นว่าเราจะอยู่จุดไหนแล้วก็ตำแหน่งไหนมากกว่า
อืม
แล้วก็ให้ลูกค้าที่สนใจจริงๆเข้ามาคุยกับเราเพราะว่าหลังจากที่ทำมาเนี่ยก็มีก็มีเอ่อมีบ้านคนธรรมดาเนี่ยอยากให้ไปทำรั้วบ้านให้
เอาละฮะแต่เป็นลักษณะเป็นงานศิลปะจากเศษเหล็ก
ใช่ ใช่ใช่ก็เป็นรั้วบ้านก็คือก็ไปคุยมาไปวัดพื้นที่มาเพราะว่าเขาเห็นแล้วเขาก็ชอบ
อ๋อ ครับ
เป็นลักษณะนี้ค่ะเป็นงานเหมือนกับว่าเขาชอบแล้วก็มาคุยกันมากกว่า
อืมที่ผ่านมาเจอไหมฮะอุปสรรคที่เราเวลาเราทำงานเนี่ยด้วยด้วยวัยเรายังอายุยี่สิบต้นๆเนี่ยฮะ
ใช่ โอ้เจอค่ะเจอมากเพราะว่าอย่างงานทำออเดอร์อย่างเงี้ยมันก็มีปัญหากับการกดราคาต่างๆนานา
โอ้
มันเป็นปัญหาแน่นอนค่ะเพราะว่า
อืม
ปิ่นเองเป็นคนเต็มที่กับการทำงานมากแต่บางทีก็เจอมันเป็นเป็นธุรกิจอะค่ะ
ครับ
พอพอจากเด็กที่ทำงานศิลปะแต่วันหนึ่งมันพลิกพลิกฝ่ามือกลับมากับกับการมันต้องมานั่งดูเรื่องธุรกิจดูเรื่องตัวเลขบางทีมันก็แบบมันก็เหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องทำไม่ทำมันก็ไม่ได้
ครับ อืมท้ายที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตเนี่ยผลงานนะฮะศิลปะจากเศษเหล็กต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันเปิดตลาดกว้างขึ้นไปเนี่ยนะในตัวของน้องปิ่นเองเนี่ยจะวางตัวเองอยู่ตรงไหนถ้าเกิดตลาดมีความต้องการมากขึ้นผลงานที่มีออเดอร์มามากขึ้นเราจะพัฒนาอะไรไปแค่ไหนยังไงฮะ
คงต้องพัฒนาเป็นเป็นบริษัทเป็นรูปแบบบริษัทแล้วก็ต้องคือลักษณะงานปิ่นปิ่นก็คิดว่าคงจะไม่เปิดช็อปไม่เปิดช็อปไม่แบกรับภาระ
ตามที่นู่นที่นี่เป็นเป็นเฉพาะเลยอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ทำอย่างนั้น
ไม่เปิด ไม่เปิดใช่
จะทำยังไงฮะ
คือในระยะแรกนะคะสามปีหน้าข้างหน้า
อือฮึ
ก็คิดว่าอยากจะออกเป็นงานแฟร์มากกว่าแฟร์ปีละสองครั้งเพื่อที่จะเอาเวลาทั้งครึ่งปีทั้งปีเนี่ยมาพัฒนางานแล้วก็ทำออเดอร์ส่งมากกว่าเพราะปิ่นเองคงจะไม่แบกรับภาระกับการที่จะต้องไปเปิดจ่ายเงินค่าเช่าร้านทุกเดือนค่าไฟทุกเดือนค่าพนักงานทุกเดือนซึ่งปิ่นเอาเวลาตรงนั้นเนี่ยมาสร้างงานดีกว่า
อืม อืม
ค่ะ
อ่ะแต่ว่าผลงานในปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการเปิดตลาดมากขึ้นเห็นบอกว่าตอนนี้ก็มีพี่อยู่คนเดียวนะฮะที่มาช่วยเนี่ยแล้วก็น้องปิ่นก็เป็นคนออกแบบแล้วก็ไปบอกพี่เขาว่าเอองานมันน่าจะออกมาหน้าตาแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่
บุคลากรจำเป็นไหมสำหรับตรงนี้
จำเป็นค่ะสำคัญเลยปิ่นก็คิดเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งมีงานออเดอร์มาเยอะมากคงต้องเพิ่มกำลังผลิตมากๆแน่นอนซึ่งสำคัญเลยว่างานลักษณะนี้เนี่ยเป็นงานฝีมือ
อืม
จะต้องฝึก แล้วก็พยายามทำความเข้าใจกับงานลักษณะนี้ให้มาก
อือฮึ
คือบางทีก็ต้องใส่ใจในรายละเอียด
ครับ
มันไม่ใช่งานเชื่อมทั่วๆไป
อืม
งานเชื่อมที่แบบว่าผ่านๆใช่ค่ะ
อืม ถ้าพูดถึงผลงานศิลปะแล้วก็เป็นเศษเหล็กแบบนี้หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะมันอาจจะไปคล้ายๆกับที่อื่นหรือเปล่าหรือว่าในอนาคตเวลาเราคิดงานมาเนี่ยมันอาจจะไปเหมือนกับศิลปินที่เคยทำเอาไว้มาก่อนหรือเปล่าจริงๆแล้วผลงานต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันมันมีลิขสิทธิ์ที่เขาต้องต้องมีการจดเป็นแบรนด์ของตัวเองหรือว่าเป็นลายเส้นของตัวเองไหมฮะ
ก็มีนะคะ แต่ปิ่น คือจะให้ปิ่นตามจดในทุกๆแบบเนี่ยมันคงไม่ได้
อืม
เพราะว่าแต่ละแบบเนี่ยมันเยอะมาก
คือแต่ละชิ้นว่าแบบเดียวกันเนี่ยเราทำมาด้วยมือเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วมันยากมากการที่จะไปไล่จดลิขสิทธิ์ในทุกๆตัว
อ๋อ คือทุกชิ้นเนี่ยทำมาจากมือล้วนๆนะใช้เชื่อมใช้ออกไม่ได้ไปปั๊มเอามาแล้วก็มาเคาะแบบอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ซึ่งปิ่นคิดว่าถ้าเราวิ่งตามจดลิขสิทธิ์ในทุกๆแบบเนี่ย เรา เราเหนื่อยมาก
อืม
สู้เอาเวลาที่ไปตามจดลิขสิทธิ์เนี่ย มาทำสร้างสรรค์งานต่อเนื่องดีกว่า เพราะว่าจดลิขสิทธิ์ไปปิ่นก็มีถามประสบการณ์จากผู้ใหญ่หลายๆคนที่ทำงานด้านการออกแบบเนี่ย จดไปก็เหนื่อยในบางที
อืม
เพราะว่ายังไงก็ก๊อปปี้กันอยู่ดี
แล้วอะไรคือเอกลักษณ์จุดเด่นหรือว่าเป็นแบรนด์ของพริ้งเพรียวฮะ ให้คำจำกัดความของงานศิลปะชุดนี้เนี่ย
เป็นงานเหล็กค่ะ
งานเหล็ก
เป็นงานเหล็ก ก็ อาจจะ เป็นงานเหล็กที่ เป็นเศษวัสดุ แต่ว่าส่วนหนึ่ง มันก็มันก็ มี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 ความเป็นเอกลักษณ์ก็คือเอ่อจะมีทั้งมีเคลือบสนิม แล้วก็ไม่เคลือบสนิม แต่ปิ่นก็ไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะว่า เอ่ออะไรจะมาบัญญัติกับความเป็นเอกลักษณ์มาก แต่ว่า
อืม
คนจะมองเห็นแล้วจะเข้าใจเองว่าวันนี้คือพิงเพียว เพราะว่าหลายๆคนที่ผ่านมามาพบมาเห็นมาเจอแล้วก็บอกว่าอันนี้คือพิงเพียว
อืม
อันนี้คืองานของปิ่นนะ
อืม
อันนี้คือปิ่นก็ก็ไม่รู้ไงแต่ว่าเขาติดตาแล้วในตอนนี้ก็ดีใจมากค่ะ
ครับ อืม ศิลปะก็คือผู้ที่ชื่นชอบอาจจะชอบแตกต่างกันไปถ้าเกิดว่าชอบศิลปะทางด้านนี้แล้วก็ชอบในดีไซน์การออกแบบของพริ้งเพรียวก็คือต้องมาที่นี่เท่านั้น มันจะไม่มีที่อื่นแล้วนะฮะ
ค่ะ ไม่มีค่ะไม่มีทำจากที่นี่ที่เดียว
อืม ครับทีนี้ฝากนิดนึงฮะท้ายๆแล้วนะฮะสำหรับวัยรุ่นหรือว่าน้องๆก็ตามแต่เนี่ยฮะที่ตอนนี้เนี่ยคิดว่าจะเริ่มต้นมีธุรกิจเป็นของตนเอง เส้นทางที่ผ่านมาของคุณปิ่นผ่านอะไรมาก็เยอะแล้วเนี่ยนะฮะอยากจะฝากอะไรถึงผู้ประกอบการหน้าใหม่รุ่นใหม่บ้างที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ตลาด เอส เอ็ม อี ฮะ
ปิ่นเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีมีความสร้างสรรค์ในตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าบางทีเราก็ต้องหาสิ่งที่เราสนใจมากๆ แล้วก็ บางทีมันอยู่ในชีวิตเราเองอะแต่เราลืมมองข้ามมันไป บางคนเป็นชาวนาที่ผ่านมาอย่างเงี้ยบางคนก็จะทำแต่ชาวนาทำปลูกข้าวอย่างเดียวเราลองพลิกแพลงเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นบ้างที่แตกต่างกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างของปิ่นเองก็ทำเป็นเศษเหล็กแต่ว่าเปลี่ยนให้มันเป็นอย่างอื่นบางทีเราต้องมองสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้มองเป็นอย่างอื่นไปซะ
อืม
แล้วก็อย่างเรื่องการทำธุรกิจปิ่นก็เชื่อว่า ทุกคนอาจจะต้องฟันฝ่ามากมายกับบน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 เส้นทางธุรกิจแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยก็ดื้อไปเถอะค่ะบางทีการดื้อก็อาจจะทำให้เกิดสิ่งดีก็ได้
ครับ
ค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับผมว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านไม่ว่าจะเป็นผู้ที่กำลังก้าวเข้ามามีธุรกิจเป็นของตนเองก็ตามแต่หรือว่าอาจจะประสบความสำเร็จยืนอยู่บนจุดหนึ่งที่กำลังทำธุรกิจอยู่ก็ตามแต่เนี่ยฟังน้องปิ่นพูดในวันนี้นะฮะด้วยวัยเพียงแค่ยี่สิบต้นๆแล้วก็เพิ่งก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เพียงไม่กี่ปีฮะแต่ว่าอาศัยในช่วงของจังหวะแล้วก็โอกาสอาจจะแตกต่างกันไปเนี่ยนะฮะก็เธอก็ทำงานออกมาเป็นผลงานศิลปะจากเศษเหล็กก็ในอนาคตเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะก็ว่าเธออาจจะก้าวเข้าไปสู่ระดับที่นานาชาติก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้ฟังคำพูดแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็แต่ละย่างก้าวของน้องปิ่นในวันนี้ก็คงจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมทางบ้านไม่มากก็น้อยนะฮะวันนี้ขอบคุณน้องปิ่นที่มาแบ่งปันไอเดียแล้วก็ความคิดดีๆนะฮะขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการ SMEs Academy แล้วนะครับหากคุณผู้ชมทางบ้านสนใจอยากจะได้รายละเอียดในรายการหรือว่าอยากจะติชมเข้ามายังรายการก็ส่งกันมาได้นะฮะตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอตอนนี้นะครับ พบกับรายการ SMEs Academy และผมสถาพรริยป่าได้เป็นประจำทาง เอ แบค Channel วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ปิ่นเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีมีความสร้างสรรค์ในตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราก็ต้องหาสิ่งที่เราสนใจมากๆแล้วก็ บางทีมันอยู่ในชีวิตเราเองอะแต่เราลืมมองข้ามมันไป